ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็อยู่กับผม WanboysXDKung Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนตัดต่อรูปภาพใน Kine Master นะครับ จริง Kine Master เป็นแอปตัดต่อวิดีโอ แต่วันนี้ผมก็จะมาสอนตัดต่อรูปภาพใน Kine Master กันนะครับ ไม่รู้ว่ามีใครเคยทำหรือยังนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมมาสอนคนที่ไม่รู้นะครับอ่ะขั้นแรกคือไปเอาตัดต่ออะไรก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็กดมาที่รูปภาพ แล้วก็กดที่มันเป็นรูปกรรไกรแล้วก็กดตรงนี้ครับ แยกและแทรกเฟรมภาพนิ่งนะครับ กดไป แล้วมันก็จะบันทึกลงแกลเลอรี่แล้วนะครับ เดี๋ยวตัดไปดูในแกลเลอรี่กันเลยนะครับ ในแกลเลอรี่นะครับ เอิมถ้าเกิดเราตัดต่อรูปใน KineMaster ตรงนี้ก็จะชื่อ Capture อันนี้นะครับ ตรงชื่ออัลบั้มอ่ะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ที่ตัดต่อมา ปกคลิปส่วนใหญ่ที่ผมทำก็ทำใน KineMaster นี่แหละ ไม่ได้ใช้ทำอันอื่นหรอก เออ อันนี้เอามาจากคลิปวันบอยเล่าหลอนนะที่ เอฟ ซี ผมมาขอ เออ โอเค ก็สอนเท่านี้แหละ คุณก็ต้อง ก็ไปก่อนนะครับท่านผู้ชม โอเค ไปละ เจอกันนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ โอเค <laughs> ผมรีบไปหน่อย ก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้คนอื่นดูด้วยนะครับ โอเค บาย